เมื่ออัศวินผู้กล้าทั้งสี่คนต้องออกเดินทางไปล่าปีศาจมังกร เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่องสี่ผู้กล้านักรบมังกร ก่อนจะไปรับชม วันนี้พี่สล็อตขอเสนอ YouTube Premium ดูอิ่มจุใจ ไม่มีโฆษณา จ่ายเพียงแค่ ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน สมัครง่ายๆ ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music แถมใช้เมลตัวเองได้เลย สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าพร้อมแล้วออกไปต่อสู้กับมังกรกัน เริ่มต้นเรื่องนะครับ ณ ที่ไหนสักแห่งบนโลกที่ไม่เหมือนโลก เพราะเป็นเมืองที่ตั้งลอยอยู่บนท้องฟ้า และสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ คือปราสาทของท่านลอร์ด ส่วนเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดเกราะกำลังเล่นต่อสู้กับมังกร เธอมีชื่อว่าโซอี้ เธอมีความฝันอยากจะเป็นอัศวิน แต่ก็จะถูกมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับเด็ก ท่านผู้นี้คือท่านลอร์ดอาโน เจ้าของปราสาทที่ยิ่งใหญ่ แต่สายตามองไม่เห็น เขากำลังนั่งเฝ้ารออัศวินผู้ซื่อสัตย์กลับมาจากการไปต่อสู้กับมังกร ซึ่งปราสาทแห่งนี้มีคนอาศัยอยู่ทั้งหมดสามคน นั่นคือท่านลอร์ด คนรับใช้ และโซอี้หลานสาว เพราะทุกคนต่างหวาดกลัวไอ้ตัวเขมือบโลก ก็เลยหนีออกจากที่นี่กันหมด ท่านลอร์ดน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมตัวเองถึงไม่มีหลานชายบ้าง จะได้สอนทักษะการล่ามังกร มีหลานสาวแบบนี้ มันจะไปทำอะไรได้ โซอี้บอกว่าตัวเธอเองนะก็สามารถเรียนได้นะ ทำทุกอย่างได้เหมือนผู้ชายเลยด้วย โหย ก็เธอไม่ใช่เด็กผู้ชาย การออกไปล่ามังกร มันไม่เหมาะกับเด็กผู้หญิงหรอกนะ ระหว่างนั้นเอง อัศวินผู้กล้านามว่ากราเนียน ได้กลับมายังปราสาท ท่านหลอดก็ดีใจใหญ่เลย มาถึงก็ถามว่านายเจอไอ้ตัวเขมือบโลกแล้วใช่ไหม นายฆ่ามันหรือยัง พูดยังไม่ทันจบ ชุดเกราะก็ลอยกระเด็นมาตกที่หน้าท่านหลอด ไร้เงาของกราเนียน ทำให้รู้ว่าอัศวินผู้นี้ได้ตายไปแล้วนะ เหลือแต่กองขี้เถ้ากลับมาให้เขาช้ำใจ ทำให้ท่านหลอดโกรธมากๆ ส่งใครไปก็ไม่สามารถเอาชนะไอ้ตัวเขมือบโลกได้เลย เขาสั่งให้ทั้งสองเตรียมตัวหนีออกไปจากปราสาท เพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว แต่โซอี้ไม่ทำแบบนั้นครับ เธอแอบหนีออกไปจากปราสาท หวังจะไปตามหาอัศวินคนใหม่ มาต่อสู้กับไอ้ตัวเขมือบโลกให้ได้ ตัดภาพมาที่อีกเมืองหนึ่ง ชายผู้นี้มีนามว่าเหลียงชู ส่วนเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเฮกเตอร์ ทั้งสองกำลังจัดการไล่ล่าปีศาจหนอนยักษ์ที่ได้มาบุกทำลายฟาร์มของชาวบ้าน เฮ้อ เมืองนี้มันกลมจริงๆว่ะทุกคน ซึ่งชาวบ้านก็พากันลุ้นว่าสองอัศวินจะช่วยจัดการไอ้ปีศาจตัวนี้ได้หรือไม่ แต่ดูแล้วเหมือนจะไปโชว์ตลกมากกว่านะ แล้วความจริงทั้งสองก็ไม่ได้มีฝีมือในการต่อสู้เลยสักนิด เพราะไอ้คนที่รับงานให้คือควิสโด ผู้ที่คอยยืนสั่งการทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไรเลยเจ้าเฮกเตอร์จัดการงับแม่มซะเลยแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้อยู่ดีเหลียงชูพลาดท่าถูกมันลากเข้าไปใต้ท้องเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสุดท้ายเหลียงชูใช้พลังทั้งหมดบวกกับเจ้าเฮกเตอร์จัดการใช้อาวุธคู่ใจฟาดมันลงไปเต็มแรงฟาดแล้วฟาดอีกจนเอาชนะปีศาจหนอนยักษ์ไปได้ในที่สุดครับหลังจากนั้นกริสโดมาทวงเงินค่าจ้างที่ตกลงกันไว้กับชาวบ้านแต่พวกเขาไม่ยอมจ่ายบอกว่าพวกแกมันแค่ตัวตลกกับไอ้ตัวป่วนเดินได้แค่นั้นเองแถมสวนผักพวกเรายังพังเละเทะไปหมดชาวบ้านก็เลยไล่ทั้งสามออกไปจากฟาร์มเฮกเตอร์เห็นแบบนั้นก็เลยเข้ามาขู่แต่ก็ยังโดนดูถูกสงสัยขนฟูตัวนี้มันคงอยากจะกินอาหารหมาเจ้าเฮกเตอร์ก็เลยโชว์ให้ดูซะเลยตูไม่ธรรมดานะเฟ้ยอาหารหมาเลยของพวกมึงนี่แน่เดี๋ยวกูเผาแม่งซะเลยต่อมาทั้งสามได้นั่งพักเหนื่อยไม่รู้จะเอายังไงต่อดีเงินก็ไม่มีเหลียงชูถามขึ้นนายเป็นอะไรควิสโดโกรธฉันหรือไงเฮ้ยนายเคยคิดสักครั้งไหมว่าอยากทำงานจริงๆจังๆทุกครั้งก็เป็นตัวตลกต่อหน้าคนอื่นนายรู้ไหมว่าพวกนั้นทำไมถึงไม่ยอมจ่ายเงินให้เราเหลียงชูตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลก็เพราะพวกเขาไม่มีเงินควิสโดเลยอธิบายให้ฟังเฮ้ยมันใช่ซะที่ไหนเล่าพวกนั้นมันชักดาบเราเพราะนายดูไม่น่าเกรงขามยังไงล่ะดูเฮกเตอร์เป็นตัวอย่างสิมีเขี้ยวอันใหญ่ขนรกรุงรังมันดูน่าเชื่อถือไอชาวบ้านพวกนั้นถึงกลัวยังไงล่ะแต่ดูแล้วเหลียงชูจะยังไม่เข้าใจควิสโดเลยโชว์ให้ดูว่านายต้องเดินแบบนี้เดินให้แผ่นดินมันสะเทือนแล้วก็ตบหัวชาวบ้านพวกนั้นบอกให้พวกมันส่งเงินค่าจ้างมาให้เราเจ้าเฮกเตอร์ก็คงงงอะนะแล้วมึงจะตบหัวกูทำไมเนี่ยควิสโดบอกว่าการที่นายนั่งถักผ้าแบบนี้สมองนายมันถึงมีแต่ขี้เลื่อยยังไงล่ะมีแต่ยายแก่ซื่อบื้อเท่านั้นแหละที่ทำเหลียงชูก็โกรธใหญ่เลยเดินมาแย่งกลับคืนพร้อมกับบอกต่อว่าก็แม่ฉันเป็นคนสอนให้ถักเองคืองี้ครับทุกคนทั้งสามคนเนี่ยตั้งตัวเองเป็นแก๊งนักล่ามังกรจะคอยเดินทางไปที่ต่างๆเพื่อรับจ้างปราบมังกรหาเงินไปทำฟาร์มเลี้ยงแกะเหลียงชูมานั่งน้อยใจอยู่คนเดียวนึกถึงตอนที่ตัวเองยังเด็กพ่อแม่ถูกฆ่าตายเมืองทั้งเมืองถูกไอ้ตัวเขมือบโลกพังราบเป็นหน้ากองเหลือเพียงแค่เข็มถักผ้าของแม่ที่เก็บไว้ให้ดูเวลาคิดถึงจากนั้นควิสโดเดินเข้ามาขอโทษบอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดแบบนั้นเราทั้งสามคนคือทีมเดียวกันเหลียงชูถามขึ้นนายคิดว่าความฝันเราจะเป็นจริงได้ไหมได้สิฟาร์มเราจะเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวมีบ้านหลังเล็กๆแถมเลี้ยงแกะที่นายชอบด้วยนะอยู่ๆได้มีเสียงเด็กผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาจากป่าที่เต็มไปด้วยปีศาจกิ้งก่าที่มีสายฟ้าเป็นอาวุธเหลียงชูไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่นั่นทันทีซึ่งนั่นไม่ใช่เสียงใครที่ไหน โซอี้ของเราที่หนีออกมาจากปราสาทนั่นเองเธอกำลังวิ่งหนีจากปีศาจกิ้งก่าที่กำลังไล่ล่าเธอมาแบบติดๆแล้วพวกมันดันใช้ไฟฟ้าช็อตกันเองได้เฉยงงว่ะทุกคนโซอี้ถึงทางตันไม่มีทางให้เธอหนีไปได้อีกแล้วไม่รู้จะไปทางไหนต่อไปข้างหน้ามันก็ติดไปข้างหลังพวกมันก็ตามมาเหลียงชูวิ่งมาด้วยความเร็วเอื้อมมือคว้าตัวเธอไว้ได้ทันและจัดการใช้เข็มถักผ้าของแม่สะท้อนสายฟ้าของไอ้ตัวปีศาจกลับไปทำให้มันชักแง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 กนอนตายดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ที่พื้นโซอี้ก็ร้องว้าวมาเลยนี่แหละอัศวินที่เราตามหาเธอกำลังวิ่งเข้าไปกอดด้วยความดีใจแต่โดนสายฟ้าช็อตแบบไม่ทันตั้งตัวผลก็เลยเป็นไปอย่างที่เห็นนั่นแหละครับควิสโดตามมาเจอไม่พูดพร่ำทำเพลงบอกให้หนูน้อยจ่ายเงินค่าที่พวกเขาช่วยชีวิตมาเดี๋ยวนี้เธอมีเงินหรือเปล่ายายหนูน้อยเอิมคือหนูไม่มีอ๋อแสดงว่าพ่อเธอต้องมีเงินแน่จริงใช่ไหมพ่อกับแม่หนูตายหมดแล้วค่ะควิสโดสงสัยว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงออกมาทำอะไรกลางป่าในเวลากลางคืนแถมไม่พกเงินมาอีกด้วยไอ้บ้านี่ก็จะถามหาเงินอย่างเดียวเลยหนูออกมาตามหาอัศวินผู้เก่งกล้าให้กับคุณลุงหนูน่าเขารวยมากๆเลยล่ะโซอี้ถามย้ำกับทั้งสามคนว่าพวกเขาเป็นอัศวินจริงๆใช่ไหมพอควิสโดรู้ว่ามีเงินเลยโม้ให้ฟังว่าพวกเขาไปปราบปีศาจตัวไหนมาบ้างอัศวินเหลียงชูคนเดียวของเราจัดการสู้กับมังกรมาแล้วฉันน่ะไม่อยากจะคุยโซอี้ก็เลยนำทางพาพวกเขากลับไปที่ปราสาทนะไปหาคุณลุงไม่นานทั้งหมดก็เดินทางมาถึงครับพวกเขาตกตะลึงว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้มาถึงก็ไม่รอช้าคริสโตได้แนะนำตัวทันทีบอกให้ท่านหลอดเตรียมเงินไว้ได้เลยโซอี้เล่าให้ฟังว่าชายพวกนี้เป็นอัศวินเล่ร่อนพวกเขาช่วยชีวิตหนูเอาไว้แต่คุณลุงก็ไม่ฟังเลยเพราะว่ามองไม่เห็นสั่งให้เธอกลับไปที่ห้องพรุ่งนี้ฉันจะไปส่งเธอยังที่ปลอดภัยท่านหลอดถามขึ้นว่าแต่พวกนายมีฝีมือขนาดไหนกันล่ะโอ้โห นี่อัศวินเหลียงชูผู้กล้าของเรามีชื่อเสียงโด่งดังในหลายแผ่นดินท่านหลอดได้แบบนั้นจึงสั่งให้เหลียงชูเดินออกมาข้างหน้าเพื่อที่จะได้เช็คของซะหน่อยพอลูบๆคลำๆเสร็จปุ๊บเออไอ้นี่มันโตมันใหญ่จริงเว้ยเฮ้ยมีคุณสมบัติของนักรบจริงๆด้วยท่านหลอดจึงยอมให้ทั้งสามออกไปทำภารกิจพร้อมกับพาพวกเขาเดินเข้ามาในห้องแห่งความลับที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้มาก่อนท่านหลอดเล่าให้ฟังต่อว่าทุกๆยี่สิบปีมังกรชั่วร้ายจะฟื้นตื่นขึ้นมาและทิ้งรังของมันที่อยู่ห่างไกลไปที่สุดขอบโลกมันกลืนกินทุกสิ่งเผาหมู่บ้านมากมายทำลายปราสาทไปจนหมดสิ้นแล้วมันถึงจะกลับไปที่รังของมันและที่เห็นอยู่คือแผนที่ที่ถูกบันทึกไว้ในการฟื้นตื่นขึ้นมาของมันแต่ละครั้งและเมื่อมีสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่มังกรเขมือบโลกตัวนี้มันจะกลับมาฟังไปฟังมาก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนซึ่งที่ท่านหลอดตาบอดนั้นเป็นเพราะเขาได้หยิบดาบไปต่อสู้กับมันเพียงแค่มันใช้สายตาดุร้ายมองมาที่เขา ทำให้ท่านหลอดตาบอดในทันทีและการที่จะไปตามหาตัวมันนั้นต้องไปที่สุดขอบโลกโจมตีตอนที่มันยังหลับก่อนที่มันจะสายเกินไปกวิสโดได้ฟังแบบนั้นเลยรู้ว่าถ้ากูรับงานนี้รับรองว่าพวกกูตายแน่ๆจึงบอกกับท่านหลอดว่าเออตอนนี้พวกเราคิวเต็มแล้วครับท่านพร้อมกับชวนให้เหลียงชูกลับกันเถอะเรากลับไปปราบไอ้หนอนชาเขียวนั่นดีกว่าท่านหลอดบอกว่าถ้ามันตายสายตาของเขาจะกลับมาเป็นปกติฉันจะมอบทองคำเป็นค่าตอบแทนให้พวกนายพอกวิสโดเห็นปุ๊บก็เลยเปลี่ยนใจทันทีท่านหลอดท่านเตรียมตู้ไว้แสดงหัวของมันไว้ในพิพิธภัณฑ์ได้เลยเดี๋ยวงานนี้พวกเราจัดการให้พูดจบปุ๊บก็บอกให้ท่านหลอดเซ็นสัญญาจ้างพร้อมกับขอเงินมัดจำไว้ก่อนเพื่อเป็นค่าเดินทางท่านหลอดไม่ปฏิเสธจัดการทำตามที่บอกให้ทันทีและแล้วสัญญาณเตือนแรกก็มาถึงเมฆสีแดงเดินทางมาถึงแล้วเริ่มออกเดินทางทั้งสามมองดูเส้นทางที่จะไปหามังกรเขมือบโลกเหลียงชูหันกลับมาอีกทีอ้าวไปไหนหมดแล้ววะนั่นนายจะไปไหนก็เพ่นไงล่ะเพื่อนไม่ใช่ว่าเราจะเจอคนบ้าตาบอดได้ทุกวันเฮ้ยแต่นั่นไม่ใช่ทางที่จะไปสุดขอบโลกนะโถเอ้ยเหลียงชูนายไม่เข้าใจหรือไงใครจะไปสนเรื่องสุดขอบโลกตอนนี้เรารวยแล้วรู้ไหมนี่อะไรนี่คือเงินซื้อฟาร์มของเราความฝันที่จะมีแกะเต็มฟาร์มในขณะที่กวิสโดกำลังจะเดินจากไปโซอี้เปิดประตูลับออกมาหนูจะไปกับพวกพี่ๆด้วยลุงหน้าบอกให้หนูตามพวกพี่ๆไปยังสุดขอบโลกแต่กวิสโดไม่ยอมจะพาโซอี้กลับไปส่งให้ท่านลุงเธอบอกว่าถ้าไม่ยอมให้ไปด้วยท่านลุงจะจับพวกพี่ๆตีก้นต่อหน้าคนทั้งเมืองเลยล่ะวิ่งให้ไวสิครับงานนี้ทั้งหมดออกจากจุดสตาร์ทวิ่งหนีกันสุดชีวิตเพราะตอนนี้ปีศาจมังกรแดงมันได้เปิดเผยตัวตนออกมาแล้วด่านแรกก็มาซะโหดเลยเหลียงชูจัดการโยนอาวุธคู่ใจใส่ปีศาจมังกรแดงแต่ไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยทะลุไปอีกฝั่งเขากับโซอี้รีบหาที่หลบจากพลังเปลวไฟของมันเหลียงชูอาศัยจังหวะเหนียวมาได้ครับทำให้มันพลาดท่าตกลงไปกระแทกพื้นด้านล่างส่วนกวิสโดกับเฮกเตอร์กำลังแอบมองดูอยู่ห่างๆว่าจะเอายังไงดีกูจะเอาอะไรไปช่วยคนอื่นได้ไม่นานปีศาจมังกรแดงก็กลับมาอีกครั้งแต่มันดันบินผ่านไปแบบดื้อๆทั้งๆที่พวกเขายืนอยู่ต่อหน้าทำให้โซอี้ประทับใจเหลียงชูแบบสุดๆคิดว่าเขาสามารถทำให้ปีศาจมังกรแดงหนีไปได้กวิสโดไม่พอใจเมื่อเห็นแบบนั้นนี่เก็บของไปเดี๋ยวนี้เลยนะโซอี้กลับบ้านไปซะเราจะไม่ร่วมทางกับเด็กอย่างเธอเอาเฮ้ยแล้วจะให้กลับยังไงวะเนี่ยทั้งสี่คนก็เลยต้องเดินทางกันต่อพอเหนื่อยก็นั่งพักกริสโดกระซิบคุยกับเหลียงชูบอกว่าเราต้องบอกความจริงกับเธอว่าเราไม่ใช่อัศวินบ้าอะไรนั่นแล้วขโมยเงินหนีไปซะเหลียงชูถามขึ้นแล้วเราจะบอกเธอยังไงดีล่ะเกิดทิ้งเธอไว้ในป่าไงเพื่อนแบบนี้แหละง่ายสุดเออ แล้วนายทำลงเหรอวะ โถเอ้ยทำลงอยู่แล้ว คืนนี้เรารอให้ยายหนูหลับก่อน แล้วเรารีบเผ่นหนีกัน ในขณะที่ทั้งหมดกำลังนั่งกินข้าวยายหนูกับโซอี้ก็เล่านั่นเล่านี่ให้ทุกคนฟังควิสโดมันก็รอเวลานะ เมื่อไหร่ยายหนูมันจะหลับสักทีวะ กูจะได้ทิ้งมันไว้ในป่าพอนานไปเข้าควิสโดเลยถาม ว่าเธอไม่รู้สึกเหนื่อยเลยหรือไง เดินกันมาทั้งวัน เหนื่อยสิแต่หนูต้องฟังนิทานก่อน ถึงจะนอนหลับ เขาถามย้ำว่าแค่เล่านิทานเธอก็จะหลับจริงๆใช่ไหมคริสโดก็เลยจัดให้เลย เรื่องอัศวินเงินโกกีเขาก็เล่าไปเรื่อยๆนะ แต่เธอไม่ยอมหลับสักที เราไปก็มองไปเมื่อไหร่มันจะหลับวะ จนสุดท้ายเธอก็หลับจนได้ครับ ทันใดนั่นเอง เหลียงชูได้แกล้งหลับไปซะอย่างนั้นคริสโดปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น พอถึงตอนเช้าสรุปอยู่กันครบทีม เหลียงชูยอมรับว่าเมื่อคืนน่ะเขาแกล้งหลับ ฉันทำไม่ได้ เราไม่ควรทิ้งเด็กไว้คนเดียวในป่าแบบนี้นะคริสโดหมดคำจะพูด ทำไมจะทำไม่ได้วะ ฟาร์มของเรามันรอเวลาอยู่นะเพื่อน เหลียงชูไม่สนใจ ยืนยันคำเดิมว่าจะทำภารกิจให้เสร็จสิ้น ทั้งสามจึงออกเดินทางกันต่อ จนมาถึงสะพานที่เชื่อมไปยังสุดขอบโลกที่อยู่เบื้องหน้า ตกตะลึงกันเลยสิครับงานนี้ ระหว่างนั้นอัศวินคนโปรดที่เก่งที่สุดของท่านหลอดได้เดินทางผ่านมาพอดี แต่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนอะไรบางอย่างสิงอยู่ในร่าง พูดจาไม่รู้เรื่อง แถมยังจำโซอี้ไม่ได้อีกด้วย เธอบอกว่าแต่ก่อนเขาไม่เป็นแบบนี้นะ สุดท้ายอัศวินคนนี้ก็ขี่ม้าหนีหายไป แล้วจะมาทำไมมาแค่นี้ โอ้โห คนเขียนบทก็ได้ ต่อมาทั้งหมดเดินทางเข้ามาในถ้ำสุดแสนจะน่าสะพรึงกลัว เหลียงชูได้ยินบางอย่างที่ผิดปกติ ยังไม่ทันได้ตั้งตัว พวกมันก็โจมตีมาที่ทั้งหมดทันที พวกเขาวิ่งหนีกันสุดชีวิต ไอ้ควิสโดกะจะทิ้งเพื่อนไว้ในนั้นหรือยังไงกัน นี่แหละครับ กรรมตามสนอง โดดซะเอง และแล้วพวกเขาก็มาถึงสุดขอบโลกจนได้ครับ ทุกอย่างที่นี่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ไม่มีสิ่งมีชีวิต เหมือนเมืองร้างยังไงอย่างนั้น ในขณะที่พวกเขากำลังสงสัย ปีศาจมังกรแดงมันโผล่มาอีกครั้ง รอบนี้สงสัยมันจะเอาจริง ดูจากพลังของมันจะไม่ธรรมดาซะด้วยนะ ตัวใครตัวมันสิครับงานนี้ เจ้าเฮกเตอร์ฉลาดสุด แกล้งทำเป็นหุ่นยืนนิ่งๆ ส่วนควิกโดหนีเข้าไปหลบในบ้านร้าง แล้วปิดประตูไม่ให้โซอี้เข้าไปด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ ดวงซวยจริงๆ นึกว่าจะหนีรอดแล้วเชียว เหลียงชูยังต้องหาที่หลบเหมือนกัน เขาจัดการล่อพวกปีศาจมังกรแดง เข้าไปขังไว้ในโรงเลี้ยงแก แล้วสิ่งที่ทำให้เขาโกรธสุดๆคือ พวกมันไปรุมโจมตีแก เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหลียงชูชอบมากที่สุด เขาเลยออกไปซัดกับมันซะเลย จะมากี่ตัวก็ขอให้บอก พี่จะส่งไปลงนรกให้หมด โชคร้ายของปีศาจมังกรแดง ที่หัวของมันดันถูกขังไว้ในโรงเลี้ยงแก ทำให้มันเหลือแค่ขาเดินไปเดินมานะ เหลียงชูรู้ว่าไอ้ปีศาจตัวนี้สามารถใช้หูฟังศัตรูว่าอยู่ตรงไหนได้ แม้ว่าหัวมันจะแยกกับหู ทำให้เขาปิดฉากมันได้อย่างง่ายดายโซอี้ฟ้องเหลียงชูว่าคริสโตนะทิ้งเธอไว้กับไอ้พวกปีศาจนั่น หนูขอร้องให้เขาเปิดประตู แต่เขาก็ไม่ยอมเปิด เหลียงชูได้ฟังแบบนั้น ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับไอ้เพื่อนคนนี้ดี ทำไมจิตใจมันเห็นแก่ตัวดีแท้ ควิสโดตามมาขอโทษและพูดถึงเรื่องฟาร์มที่ใฝ่ฝันไว้กันอีกแล้วเหลียงชูบอกว่าถ้าปีศาจเขมือบโลกตายเราถึงจะมีฟาร์มเล็กๆกันฟังนะเพื่อนชีวิตมันไม่เหมือนในนิยายเราจะตายกันหมดถ้านายยังเชื่อยายเด็กหนูนั่นแต่เหลียงชูยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงต้องไปฆ่าปีศาจตัวนั้นให้ได้คริสโตเดินจากไปเพราะความโมโหความจริงคือเขาไม่ต้องการอยากจะให้ใครตายจากการต่อสู้นะคือเป็นห่วงเพื่อนๆนั่นแหละครับเขาเดินกลับไปยังทางของตัวเองแต่ดวงซวยอีกแล้วเฮ้อโชคร้ายสุดๆเลยทำได้แค่นั่งรอความตายอย่างช้าๆทันใดนั้นเองปีศาจมังกรมันได้บินมาเยาะเย้ยบอกว่าเขาน่าคือไอ้ปอดแหกหน้าตาน่าเกลียดแถมยังใจดำอีกด้วยแล้วปีศาจพวกนั้นมันก็เข้าสิงร่างของกริสโดทำให้ตอนนี้เขากลายเป็นคนบ้าไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นเหลียงชูสงสัยว่าทำไมกริสโดถึงกลับมาที่นี่แต่ไม่มีเวลาแล้วครับเพราะปีศาจเขมือบโลกมันกำลังจะโผล่มาแล้วนะโซอี้บอกว่าทำไมอยู่กริสโดถึงเปลี่ยนไปเหมือนอัศวินคนโปรดของท่านลุงเลยไม่นานปีศาจเขมือบโลกมันก็ได้ส่งลูกสมุนออกมาโจมตีพวกเขาทำให้ทั้งหมดตกลงสู่พื้นเบื้องล่างคริสโดได้สติกลับคืนมาเขาร้องตะโกนเรียกโซอี้แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาซึ่งเธอได้รับบาดเจ็บไม่สามารถเดินได้อีกต่อไปคุณพูดถูกคริสโดชีวิตมันไม่เหมือนในนิยายแต่รู้ไหมถึงพวกคุณจะไม่ใช่อัศวินตัวจริงแต่ก็ยังเป็นฮีโร่คนโปรดของหนูนะเธอขอให้พวกเขาสัญญาว่าจะไปให้ถึงขอบโลกให้ได้หนูจะได้รู้สึกไม่เสียดายที่ตัวเองได้ตายไปแล้วคริสโตให้คำสัญญาว่าจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จพูดจบโซอี้ก็เด้งตัวขึ้นมากอดเขาเพราะมันเป็นแผนของเธอเองครับทั้งหมดออกเดินทางไปยังที่อยู่ของปีศาจเขมือบโลกพวกเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงรีบวิ่งไปดูว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่สักพักไอ้ปีศาจที่พวกเขาดันด้นเดินทางมาถึงที่นี่มันก็โผล่มาจนได้มันคือโครงกระดูกมังกรตัวขนาดใหญ่สูงกว่าตึกสิบชั้นเหลียงชูไม่รอช้าใช้อาวุธจัดการโจมตีไปที่มันทันทีดูเหมือนงานนี้จะไม่ง่ายซะแล้วสิครับแม่งไม่ระคายเคืองเลยสักนิดปีศาจมังกรใช้พลังดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าให้ลอยเข้าไปในปากของมันเหลียงชูพยายามวิ่งหนีสุดชีวิตเขาแอบมาหลบอยู่หลังก้อนหินไม่กล้าออกไปสู้อีกแล้วส่วนโซอี้คริสโดเฮกเตอร์กำลังจะเข้าไปในท้องของมันเธอร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเหลียงชูแต่เขากลับไม่ทำอะไรเลยนั่งอยู่นิ่งๆนึกถึงอดีตของตัวเองในวัยเด็กที่เคยเจอกับไอ้ปีศาจร้ายตัวนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่มันมาถล่มหมู่บ้านของเขาโซอี้ตะโกนเรียกชื่อเขาสุดเสียงพอเหลียงชูได้สติปุ๊บทำให้เขารู้ว่าต้องจัดการกับปีศาจมังกรยักษ์ตัวนี้ยังไงมันต้องใช้เข็มเย็บผ้าของแม่แทงเข้าไปที่ดวงตาของมันปีศาจมังกรยอมปล่อยทั้งสามคนหันมาทางเหลียงชูแทนฉันไม่กลัวแกหรอกไอ้ตัวน่าเกลียดแน่จริงก็มาสิวะมันจัดการใช้พลังทั้งหมดดูดกลืนทุกสิ่งเข้าไปอีกครั้งเหลียงชูพยายามวิ่งขึ้นไปบนหัวของไอ้ปีศาจยักษ์หวังจะเอาเข็มเย็บผ้าแทงเข้าไปที่ดวงตาแต่เขาทำไม่สำเร็จครับพลังของมันเยอะเกินไป เขาตั้งหลักวิ่งไปหยิบเข็มเย็บผ้าขึ้นมาถือไว้ในมือ ปีศาจยักษ์ไม่ปล่อยให้เขาตั้งตัว โจมตีมาที่เหลียงชูทันที บุรุษอัศวินไร้นาม ปิดฉากปีศาจยักษ์ส่งมันกลับนรกขุมสุดท้าย โดยการโยนเข็มเย็บผ้าของแม่ทะลุเข้าไปที่ดวงตาของมัน เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังกึกก้องไปทั่วปัตตภีร่างกายของปีศาจเขมือบโลก แตกสลายไปในที่สุด ทุกอย่างบนโลกกลับมาสดใส มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ท้องฟ้าสีคราม ทุ่งหญ้าสีเขียว มันช่างเป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆครับทุกคน ควิสโดบอกว่านี่แหละคือฟาร์มของเรา ตรงนั้นคือคอกแกะของนายเหลียงชู เราจะมีโรงสีข้าวด้วยโน่นไง แกะลอยมาโน่นแล้ว แถมเราจะมีห้องนอนให้ทุกคน รวมทั้งโซอี้ด้วยนะ ทั้งสี่คนกอดกันอย่างมีความสุข ดีใจที่จะได้อยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นทั้งหมดเดินทางกลับมาหาท่านหลอด ซึ่งตอนนี้ตาของเขากลับมามองเห็นได้แล้วนะ ท่านหลอดก็ถามขึ้นเลย ไหนล่ะอัศวินผู้เก่งกล้า ทั้งทางที่พวกเขากำลังยืนอยู่ต่อหน้า แต่ท่านหลอดไม่เชื่อครับ หัวเราะใหญ่เลย และไม่ยอมจ่ายเงินค่าจ้างด้วย โซอี้เข้ามายืนยันว่าเหลียงชูนาเป็นคนไปสู้กับเจ้าตัวเขมือบโลกนั้นจริงๆ เขาคือฮีโร่ของพวกเรา สุดท้ายทั้งสามคนก็ไม่ได้รับค่าจ้างอีกแล้ว เดินกลับมาตัวเปล่า ส่วนโซอี้ถูกท่านหลอดสั่งกักขังบริเวณ ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด แต่มันห้ามเธอไว้ไม่ได้หรอกนะ โซอี้แอบหนีออกมา อยู่ที่ปราสาทไปมันก็ไม่มีความสุข ไปอยู่ที่ฟาร์มเล็กๆกับพวกพี่ๆดีกว่า แถมเธอยังขโมยเงินของท่านหลอดออกมาอีกด้วย จบกันไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ